ขอบคุณครับขอบคุณได้ยินเสียงปรบมือขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำสิบนี้ของผมพิธีกรหนุ่มนิรันดร์เพชรศิลาพร้อมด้วยทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกๆชีวิตกับพระทางพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายกราบสวัสดีนะครับผมสำหรับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำแล้วก็กราบขอบคุณทางทีมงานผู้จัดใหญ่ใจดีครับทีมงานพระประแดงโปรโมชั่นนำความสุขความบันเทิงหมอลำใจเกินร้อยพร้อมด้วยทีมงานระเบียบวาทศิลป์ครับผมเดินทางมามอบความสุขให้กับพี่น้องปทุมธานีนะครับผมพี่น้องกทมพี่น้องจากทุกสถานที่ที่เดินทางมาให้กำลังใจค่ำคืนวันนี้ขอบพระคุณทางเจ้าของสถานที่นะครับผมที่เอื้อเฟื้อสถานที่พร้อมด้วยพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกท่านทุกนายที่มาอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยและที่ลืมไม่ได้กราบขอบคุณทางพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำกับเสียสละเวลาอันมีค่าเดินทางให้กำลังใจค่ำคืนวันนี้พี่น้องมีความสุขกับการรับชมทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับหากค่ำคืนนี้มีคำพูดไหนกิริยาท่าทางการแสดงไหนไม่สมควรไม่เหมาะสมสิบนิ้วลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกๆชีวิตกราบประทานอภัยพี่น้องแฟนเพลงไว้ณที่ตรงนี้นี่คือความจริงใจจากลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับ ศิลปินจากเมืองตะกศิลามหาสารคามเอกลักษณ์ลำเลือดต่อกรทำนองขอนแก่นหมอลำร่วมสมัยหมอลำใจเกินร้อยปีที่เก้าโดยการนำทีมงานของพระเอกหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอยศิริชัยครับผมขึ้นมือนี้รวมกับทีมงานผู้จัดใหญ่ใจดีทีมงานพระประแดงโปรโมชั่นครับนำความสุขความบันเทิงมาหาพี่น้องปทุมธานีพี่น้องกทมนะครับพี่น้องภาคระนองรีบเร่งเลยไวซื้อบัตรเข้าสู่สถานลานเพลินนะครับตอนนี้นะหมอลำใจเกินร้อยพร้อมโดยทีมงานระเบียบวาทศิลป์เริ่มทำการแสดงมอบความสุขความบันเทิงพี่น้องแล้วเครื่องดื่มเย็นๆสองฝากฟังรอบบริการพี่น้องอยู่เด้อผู้ใดที่ดูสึกว่าเจ้าของนะครับผมข้อแห่งเดินตรงไปที่บูธเครื่องดื่มของทางทีมงานพระประแดงโปรโมชั่นขอเสียงพี่น้องแฟนคลับหมอลำใจกระรอยเนี่ย ขอเสียงพี่น้องแฟนคลับทีมงานระเบียบวาทศิลป์แน่ มวลซืนน้ำกันจนหอดวินาทีสุดท้ายขอนำพาพี่น้องแฟนเพลงแฟนประดามเข้าสู่บรรยากาศความสุขความบันเทิงคอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อยปีที่เก้าเชิญครับ
จดหมายลาจีบ สวัสดีครับ สามมาสามไว้พูดไปสามเชยอย่าหลอกกันเลยรักจริงไม่เคยรักนี้ที่รักจริงหมดหัวใจรักจริงต้องเจ็บทุกทีที่ทำมากี่ปีที่เป็นอย่างนี้พี่ก็ไม่ไหว ผ่อนไอโฟนให้โอนค่าเทอมที่เราเดิมเดิมไม่เคยจะเพิ่มรักให้ต้องความต้องใจน่าดูยิ่งคบยิ่งอยู่ยิ่งอายแต่ตอนตามใจแค่เอาจดหมายเขียนส่งส่งเจ็บเขียนจดหมายลาจีบแซ่บแถวกุมกุมที่จบแถวกุมเหลือแต่ตัวกับรอยยิ้มยิ้มไม่เคยให้ผมเจ้านี่คนจบจริงจริงเจ็บกับใจ จากจริงจิ้มใจจะยิ่งอยากจะดู ขอเสียงคนโสดหน้าเวทีหน่อย จะหาทัวให้งัวลงทางอุตส่าห์จริงจังจิ้มยังจะคอยเลี้ยวลงให้พี่ได้แต่แค่เงาให้เขาทั้งกอดทั้งสมน้องจิ้มที่เขารู้พี่คงไม่คบให้จิ้มแหกตา ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับผมทั้งสี่เลยครับ แดนเซอร์ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ เขียนจนไม่ล่าจิ้มแจ๊บแจ๊บจนจมจิ้มจนจมแจ๊บเหลือแต่ตัวกับรอยยิ้มยิ้มไม่เคยให้ตัวจนต้องจบจริงจริงแจ๊บเจ็บใจจากจริงจิ้มจ้าจะจึงอยากจะจบ ชิงจะหาทัวให้งัวลงทางอุตส่าห์จริงจังจิ้มยังจะคอยเลี้ยวลงให้พี่ได้แต่แค่เราให้เขาทั้งกอดทั้งโต๊ะน้องจิ้มที่เขารอพี่คงไม่พบให้จิ้มแหกตา น้องจิ้มที่เขารอพี่คงไม่พบจิ้มแล้ว แม่แก้วตา ทั้งสี่เลยครับ ขอบคุณครับ ระเบียบวาทะศิลป์สร้างสรรค์เพลงหนุ่มเสียงแจ๊สนี่คือคุณแพ้คุณพันบ่มีสิทธิ์เมื่อยบ่มีสิทธิ์เมื่อย ครับพี่แต่บ่มีสิทธิ์หน่อยหนักครับพี่แต่บ่มีสิทธิ์ท้อ พัฒนพัฒน์สวัสดีครับ หนักครับพี่แต่บ่มีสิทธิ์หน่อยชีวิตเป็นเปื่อยของราษฎรเบาทั้งฟ้าอากาศก็ยังรับญาติกับเราเดินแต่ละก้าวก็พ้นเงาความจนลำบากลำบน ก็ดิ้นรนสู้ต่อ ทุ่มเทท้อท้อต้องเพิ่มทุนเพราะความทนมีสิทธิ์เลือกตั้งกับสี่ปีตอนก็มีสิทธิ์เลือกชน ตลอดที่ครับพี่ ชุดไปกินที่กับชีวิตรายวันอย่าบ่ยากอย่าน้ำบ่มีดีบ่ดีก็ต้องทนสู้ไป บ่มีสิทธิ์ไงก็บ่มีสิทธิ์ไงบ่มีสิทธิ์ไงก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจังใดขึ้นยอมความจน บ่สนอะไรท่องเอาไว้ท่องเอาไว้หัวใจต้องเข้มพอ สุขดีกะสิมีบ่นออยากพอสักวัน ครับท่านแต่บ่มีวันนายเคยตาสู่ไปอากาศยังหายใจทันชีวิตแพ้บอลก็บ่ได้เข้าความฝันหวังว่าสักวันสวรรค์มันคงใจอ่อนแต่น้องฟ้ายังลอยก็ส่งตายครับพี่จึงต้องเต็มที่กับชีวิตรายวันอยากบ่งามอยากบ่อายบ่มีดีบ่ดีก็ต้องทนสู้ บ่มีสิทธิ์ไงกะบ่มีสิทธิ์ไงบ่มีสิทธิ์ไงกะบ่ฮู้สิเฮ็ดจังใดจึงยอมบ่สนบ่สนอะไรท่องเอาไว้ท่องเอาไว้หัวใจต้องเข้มพอ สุขดีกะสิมีบ่นออยากพอสักวัน เออกันนะ แต่นางสิกลับมาฝันสู่ต่อถึงน้ำอักกับดอกแต่สิทธิ์พอพอพี่ทั้งที่พอที่เราดีก็พอต่อพอไปต่อต่อต่อเด็กต่อโชคชะตาใช้เติมได้มา ให้คุ้มค่าที่สุด สู่ให้มันสุดสู่ แม่นบ่ครับพี่น้อง ก็บ่มีสิทธิ์พอ ระเบียบวาทะศิลป์ฝากศิลปินนางเอกตัวน้อย นี่คือน้องลีน่าเจนิสารักตัดต่อ
สวัสดีค่ะ เจ็บหนักและโดนรักตั้งตอน บนหนักและโดนรักตั้งตอนทั้งที่เรารักก่อนก็ตั้งเก่าแก่ แต่งานและเกินนะแก่ ตั้งต้นเป็นเลยตั้งต่อตั้งแต่รักคนแก่แต่แก่แม่บางงานกับก่อนเอารักฉันมาเอารักฉันมาเอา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 มา เอารักฉันมาเอารักฉันมาเอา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 มา แม้ไม่น่าตัดตอน เจ็บตนและโดนคนตั้งตัว เจ็บสวงและโดนคนตั้งตอนกระเด็นกระเด็นกระดอนไม่มีดังเดิมตัดตอนไม่คอนเฟิร์มคอนเฟิร์มฉันรักของฉันแต่เราไม่ใช่หลอกหลอนเอารักฉันมาเอารักฉันมาเอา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 มา เอารักฉันมาเอารักฉันมาเอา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 มา เอามา แม้ไม่น่าตัดตอน เอาขอเสียงแดนเซอร์หน่อยค่ะ เจ็บหนักและโดนรักตั้งตอน ปวดหนักและโดนรักตั้งตอนทั้งนั้นที่เรารักก่อนก็ตั้งเก่าแก่ รายการเหลือเกินแก่ ตัดต้นไม่เหลือก็ต่อตั้งแต่รักคนแก่ประแก่แม้บางอาจตัดตอนเอารักฉันมาเอารักฉันมาเอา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 มา เอารักฉันมาเอารักฉันมาเอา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 มา เอามา แม้ไม่น่าตัดตอน เจ็บตนและโดนคนตั้งตัว เจ็บสวงและโดนคนตั้งตอนกระเด็นกระเด็นละดอนไม่มีดังเดิมตัดต้นไม่คอนเฟิร์มคอนเฟิร์มฉันรักของฉันแต่รักไม่ใช่หลอกหลอนเอารักฉันมาเอารักฉันมาเอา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 มา เอารักฉันมาเอารักฉันมาเอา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 มา เอามา แม้ไม่น่าตัดตอน
ณช่วงนี้ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ขอทำ
กอดเศร้ากอดแลง ตื่นอายแน่เด้อยามเธอ ขึ้นสวรรค์นั่นเขา เอิ้นหนึ่งดินเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง
เจ้าบ่าวเงินหนาหน้าตาบ่ล้อมาหลับเพราะว่าใจน้องมันแค่บางบางคือเงินเขาป่วยมันก็เลยแกว่ง เงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่พานมันหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าบ่าวผู้เขามาแต่ง
เมื่อแรงนี่แหละเขาสีเปิดฉากทำการแสดงกินตับเจ้าจนซอดแจกินแล้วจึงแม่งแสลงใจ แซ่บแดงมีแซ่บดีมีแห้งอย่าลืมไอ้ใดได้ขึ้นสวรรค์ตั้นใดเงินตายแน่เด้อยังเธอมีแห้ง
ที่ทางอายแน่เดือยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล ถึงอายแน่เดือ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสื่ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมี เอิ้นสื่ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมี แหง ขอบคุณครับ
จบจากนี้พบพ่อกับพระเอกนางเอกหมอลำใจเกินร้อย พร้อมด้วยทีมงาน ระเบียบวาทะศิลป์ที่ร้านอีสานลำเพลินเตาปูน
สวรรค์บัญชาหรือว่านรกเป็นใจ ที่ทำลงไป เพราะใจมันปรารถนา เราก็รู้อยู่ว่าเขานั้นมีภรรยา แต่ใจเรานั้นไม่เคยจะลืมสักที หรือว่าชาตินี้เกิดมาเป็นแค่สำรอง ได้แต่เฝ้ามองเฝ้ามองตั้งแต่ผัวเขา อ้อนอนสวรรค์วันใดที่ได้เป็นผัวเรา แอบรักผัวเขา นอนร้องไห้ ทุกวัน ขอเสียงคนรักผัวเขาแน่แล้ว ผัวเขานั้นเราใจเอานี้ผัวเขานั้นเราใจเอานี้เกิดมาโนละในชาตินี้ไปหาดีอยู่ใจ ไอจึงได้ละมาพบมาเจอยามพอเผลอจะค่อยเจอกับน้องมันผิดของแล้วพี่นิ้วตามสร้างมาหวังได้อายละพอได้แค่มอง เกิดมาชาตินี้ รู้ดีว่าเป็นเวรเป็นกรรม ผิดศีลธรรม แต่จะทำไงได้ ก็รักไปแล้วแม้ว่าอายเป็นผัวใคร อยากบอกในใจ ว่าน้องหักอาย สองเฮานี่ก็ฮู้กันเนาะพี่สองเฮานี่ก็ฮู้กันเนาะ อ้ายก็มีเมียเจ้าสอนบอนน้องก็มีผัวนอนอยู่สอนแต่เฮานั้นฮักกันโอเคเนาะ โอเคเนาะโอเคเนาะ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  มันดังหลายบ่มีผู้เดาแหม่
ไปละเพลิน
โอเคนอนสองเฮาฮู้กันเด้อโอ เคนอนสองเฮาฮู้กันเด้อบัดยามพัวเพอ ค่อยมาเว้าบัดยามพัวเพอ ค่อยลอยเว้าเออ เออเออ
พระเอกอามน้อยทศพล ลูกสุดเสียใจที่ทำให้แม่เสียหน้าชาวบ้านนินทาวันที่ลูกเสียรักเพราะฐานะจนจึงเป็นคนอกหักบ่าวต่างบ้านเงินหนักแย่งคนหักไปครองค่าดองเป็นแสนใส่แหวนตั้งนานคนผู้ทากทากว่าลูกส่งกระป๋องบอกมีปัญญาหาเงินค่าดองแถมยังถูกมองถึงโคตรเงาเผ่าพันธุ์ว่าสุมเฮานั้นมันทุกข์ยากแท้เดือดร้อนถึงแม่ต้องไปสู่คนยากเห็นแม่นั่งเศร้าวันที่เขาเจ้าใจมันทรมานหัวใจลูกเหลือเกินแม่ต้องเผชิญกับคำพูดซ้ำซากลูกชายอกหักย้อนโตบ่สมเพิ่นเสียงเขาบอกแม่ต้องก้มหน้าเดินเจ็บปวดเหลือเกินหัวอกลูกผู้ชายกราบขออภัยหลายๆเด้อแม่ โอ้ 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 โอ้โอ้ น่ารักจังเลย ลูกขออภัยหลายๆเด้อแม่เป็นเพราะลูกแท้ๆที่ทำให้แม่ต้องอายวันนี้ลูกแพ้จะขอลาแม่ไปต้องลูกหลางใจก่อนเมื่อปฏิบัติกับหยาดน้ำตาที่ใช้ผ้าสิ้นแม่ความหักลูกแพ้แต่ใจบ่แพ้ดอกนะจากบ้านคราวนี้ได้ดีจึงจะมาลูกขอสัญญาจะกู้หน้าให้แม่เอง แต่ร้องเพลงให้ลูกคืนลาแม่วันวิวาลูกแท้ต้องหักแท้ได้แต่คอยแลกแบ่งรอยใส่ซองซอยยังสาอยู่กระเป๋าลงเอง เช็ดน้ำตา พอลาบานเออ
ทยานันทยานันทำงานแม่เด้อทยานันเด้อ พระเอกอาร์ตอัธชัย พร้อมกับพระเอกโฟกัสกิติกูลระเบียบวาทศิลป์ มา สูดได้สูดได้
ขอ